สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง จับเชือดแน่ เสรีพิศุทธ์เตือนบ้านใหญ่บ้านใหม่อย่าทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลหากได้เป็นรัฐบาลลุยกวาดล้างให้หมดแอบหวังกว่า 3-4 ที่นั่งทั้ง 10 เขตจังหวัดชลบุรี วันที่ 15 เมษายน 2566 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยดร.นภาพรเพชรจินดารองหัวหน้าพรรคนายนิพนธ์เทียมหงส์ลงพื้นที่หาเสียงตลาดลานโพนาเกลือชุมชนบ้านนาเกลือตลาดใหม่นาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เพื่อแนะนำตัวนายปิยพงษ์สงสุขผู้สมัครสสชลบุรีเขต 8 พรรคเสรีรวมไทยเบอร์ 1 พร้อมกับแจกนโยบายพรรคให้ประชาชนรับรู้ และขอให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าตนมาจังหวัดชลบุรีอีกครั้งเพราะเคยรับราชการที่นี่เหมือนกลับมาถิ่นเก่าและเจอคนคุ้นเคยแต่พบว่าพื้นที่หลายแห่งยังคงสภาพเดิมๆควรปรับปรุงให้สภาพดีขึ้นเช่นตลาดใหม่ที่ถูกสุขลักษณะเพื่อให้ประชาชนซื้อสินค้าที่ดีและพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่ค้าขายได้โดยใช้ที่ดินของรัฐที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพื่อก่อสร้างรวมทั้งการดูแลประชาชนด้านสุขภาพร่างกายเพราะคนเก่าแก่หลายคนในพื้นที่ที่พบกับตนวันนี้ร่างกายทรุดโทรมกว่าตนเยอะเพราะสุขลักษณะในชุมชนยังไม่ดีพอ ตนจึงแนะนำให้ประชาชนรักษาสุขภาพด้วย รวมทั้งรัฐบาลต้องมีมาตรการในการส่งเสริมให้ประชาชนรักษาสุขภาพให้มากขึ้น โดยเลือกตั้งครั้งนี้อิทธิพลของบ้านใหญ่หรือบ้านใหม่ ในการหาเสียงไม่ควรมีตอนที่ตนรับราชการตำรวจก็ปราบบ้านใหญ่ไปหลายจังหวัด คนในตระกูลบ้านใหญ่และบ้านใหม่ตอนนี้หลายคนเวลาเจอตนก็ไม่กล้าบางคนในตระกูลเหล่านี้ตอนนั้นตนเว้นไว้ให้หากวันนี้คนเหล่านี้ยังทำตัวมีอิทธิพลถ้าตนได้เป็นรัฐบาลจะจัดการกับคนพวกนี้แน่นอนตนขอให้ประชาชนทั้ง 10 เขตในจังหวัดชลบุรีลงคะแนนให้ผู้สมัครของพรรคที่มีความรู้ความสามารถและเป็นคนดีไม่เข้ามาหากินในแวดวงการเมืองตอนนี้ตนยังประเมินไม่ได้ว่าสสในพื้นที่นี้กี่คนแต่ก็มีความหวังว่าจะได้ 3-4 คน ดังนั้นขอประชาชนลงคะแนนให้พรรคเสรีรวมไทยด้วย หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวต่อว่า วันนี้ยังอยู่ในเทศกาลสงกรานต์ขออวยพรให้คนไทยมีความสุข เดินทางปลอดภัย รักษาสุขภาพในช่วงฤดูร้อนให้มากๆ วันนี้มาแนะนำตัวกับประชาชนในพื้นที่ และที่เดินทางมาท่องเที่ยวพัทยา ตนขอโอกาสประชาชนเลือกพรรคเสรีรวมไทย เบอร์ 25 ในบัตรสสบัญชีรายชื่อ และเลือกเบอร์ 1 ให้เป็นสสชลบุรีเขตนี้ด้วย นโยบายพรรค 14 ข้อนั้นจะปลดภาระในช่วง 8 ปีที่แล้วได้แน่นอน ไม่กี่วันข้างหน้าคนไทยจะยิ้มออกทั่วประเทศ เพราะระบอบประยุทธ์ใกล้อำลาแล้ว ทราบว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสาร ตนมองแล้วตอนนี้พลเอกประยุทธ์พยายามสร้างภาพว่าเข้าถึงง่าย เพื่อเรียกเรตติ้ง แต่ 8 ปีที่แล้วทำไมเวลาพลเอกประยุทธ์ไปไหนมาไหนรปภ.เกลื่อนเมือง ขอคำถามเดียวกลัวอะไร ตอนนี้พลเอกประยุทธ์กลับสร้างภาพว่าเป็นคนง่ายๆติดดิน มองว่าพลเอกประยุทธ์เสพติดอำนาจมากกว่า และไม่เห็นความลำบากของประชาชน หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าว โดยตนลงพื้นที่หลายจังหวัดแบบค่ำไหนนอนนั่น ไม่มีใครขับไล่ เพราะตนต้องรู้ข้อมูลที่แท้จริงของประชาชน เพื่อนำไปแก้ไขในวันข้างหน้า นโยบายพรรค 14 ข้อนั้น หากประชาชนไว้วางใจให้พรรคได้เป็นรัฐบาล ตนจะใช้ขับเคลื่อนและเห็นผลในเวลาไม่นาน ยืนยันนโยบายพรรคจะไม่สร้างภาระให้บ้านเมืองและคนรุ่นหลัง เพราะตนรู้ข้อมูลประชาชน ด้วยวิธีที่ตนใช้การเดินเข้าหาประชาชน แบบไม่ต้องระดมหรือจัดฉากสร้างภาพ แบบนี้ของจริงกว่าเยอะ อย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์กล้าไปตลาดสดคนเดียวไหม เพื่อไปสอบถามประชาชนว่ากินดีอยู่ดีขึ้นหรือไม่ หากกล้าไปคนเดียวแล้วไม่โดนประชาชนขับไล่ หรือไปเล่นน้ำสงกรานต์คนเดียว แล้วไม่โดนน้ำร้อนสาดใส่ ตนจะยกนิ้วให้กำลังใจ แต่เชื่อว่าไม่กล้า ตามที่ตนท้าไว้แน่นอน ดังนั้นวันที่ 14 พฤษภาคม ขอประชาชนลงคะแนนให้พรรคเสรีรวมไทย และปิดฉากพลเอกประยุทธ์เสียที ขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ